สวัสดีทุกคนนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว Boonboomger เซตที่ สอง จากราย Minipla ซึ่งเป็นสินค้าธรรมดาวางจำหน่ายเมื่อเดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ ในราคา สองพันหกร้อยสี่สิบ เยนครับ โดยที่ด้านในก็จะประกอบไปด้วย หก กล่องเล็กครับ โดยสำหรับด้านหน้ากล่องนะครับจะมีโลโก้ชื่อรายว่า Minipla โลโก้ขบวนการ Boonboomger พร้อมกับ Boonboomger Robo ทั้ง สามร่างรวมถึงหมายเลขแต่ละกล่องด้วยครับ ส่วนด้านข้างนะครับจะมีการบอก line up โดยที่หมายเลขหนึ่งก็จะเป็นบูมบูมพาโทคาวันหมายเลขสองก็จะเป็นบูมบูมพาโทคาทูหมายเลขสามก็จะเป็นบูมบูมโชเวลหมายเลขสี่ก็จะเป็นบูมบูมโดเซอร์หมายเลขห้าจะเป็นบูมบูมคลาสสิกแล้วก็หมายเลขหกก็จะเป็นบูมบูมเรซซิ่งครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นบูมบูมคาทั้ง หก คันมารวมร่างกับบูมบูมเทเลอร์กลายเป็น Boonboomger Robo ทั้ง สามร่างไม่ว่าจะร่างโพลิสร่างบิลเดอร์ร่างไนนะครับและสำหรับฝาเปิดกล่องด้านบนนะครับก็จะมีการบอกว่าด้านในบรรจุอะไรไว้พร้อมกับ Boonboomger Robo ทั้ง สาม ร่างครับในส่วนต่อมานะครับจะเป็นการรีวิวแผงแบบคร่าวๆลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับกล่องเบอร์หนึ่งนะครับจะเป็นบูมบูมพาโทคาวันโดยจะมีแผงสีดำหนึ่งแผงและสติกเกอร์หนึ่งแผ่นกล่องเบอร์สองบูมบูมพาโทคาทูนะครับก็จะมีแผงสีม่วงเข้มหนึ่งแผงแล้วก็แผงสีดำหนึ่งแผงแล้วก็สติกเกอร์หนึ่งแผ่นครับหมายเลขสามบูมบูมโชเวลนะครับจะมีแผงสีเหลืองหนึ่งแผงแผงสีดำหนึ่งแผงและสติกเกอร์หนึ่งแผ่นครับหมายเลขสี่บูมบูมโดเซอร์นะครับจะมีแผงสีส้มแผงสีดำแล้วก็แผงสีเงินอย่างละหนึ่งแผงพร้อมกับสติกเกอร์หนึ่งแผ่นครับหมายเลขห้าบูมบูมคลาสสิกก็จะมีแผงสีแดงเข้มแผงสีดำแล้วก็แผงสีเงินอย่างละหนึ่งแผงนะครับพร้อมกับสติกเกอร์หนึ่งแผ่นหมายเลขหกบูมบูมเรซซิ่งก็จะมีแผงสีแดงแผงสีดำแผงสีเงินอย่างละหนึ่งแผงและสติกเกอร์หนึ่งแผ่นครับนอกจากนี้นะครับทั้งหกกล่องก็ยังมีกระดาษไม้หนึ่งแผ่นด้วยนะครับโดยจะเป็นวิธีการรวมร่างกายเป็น Boonboomger Robo ทั้งสามร่างครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวแผงในส่วนต่อไปคือหลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูแต่ตำแหน่งที่ต้องติดสติกเกอร์ก่อนเลยครับเริ่มตั้งแต่บูมบูมพาโทคาวันนะครับโดยสองตำแหน่งแรกจะเป็นสติกเกอร์สีเงินเมทัลลิกตรงตำแหน่งด้านหน้านะครับส่วนด้านข้างก็จะเป็นสติกเกอร์พื้นสีขาวแล้วก็มีลายเส้นสีดำทั้งสองข้างนะครับด้านบนหลังคาจะเป็นสติกเกอร์สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงโทนเมทัลลิกส่วนไฟท้ายรถนะครับก็จะเป็นสีแดงแบบเมทัลลิกครับสำหรับชิ้นส่วน เอ เก้า นะครับก็จะมีการติดสติกเกอร์สีเงินแบบเมทัลลิกที่เป็นลักษณะแถบยาวจนมาถึงด้านล่างทั้งหมด สอง แผ่นครับส่วนหัวบูมบูมเจอร์โรโบโพลิสนะครับก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีดำนะครับและสำหรับสติกเกอร์จะเป็นสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเงินและตรงส่วนใบหน้าที่เป็นโทนเมทัลลิกทั้งหมดครับต่อมาจะเป็นบูมบูมพาโทคาทูนะครับโดยที่ สองตำแหน่งแรกจะเป็นสติกเกอร์สีเงินแบบเมทัลลิกแล้วมีพื้นสีม่วงลายเส้นสีดำด้วยนะครับและส่วนต่อมาจะเป็นสติกเกอร์พื้นสีขาวที่มีความยาวจนมาถึงด้านข้างแล้วก็มีลายเส้นสีดำโดยที่ทั้งสองข้างก็จะแปะติดตำแหน่งเดียวกันสำหรับไฟที่อยู่ทางด้านบนหลังคานะครับก็จะเป็นสติกเกอร์สีแดงส่วนไฟท้ายที่อยู่ด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์สีแดงแบบเมทัลลิกเช่นกันครับและสำหรับส่วนล้อทั้งสองคันก็สามารถหมุนได้ด้วยครับต่อมาจะเป็นบูมบูมโชเวลนะครับสองตำแหน่งแรกที่ติดสติกเกอร์จะเป็นสติกเกอร์สีเงินแบบเมทัลลิกแล้วก็มีลายเส้นสีดำตรงด้านข้างที่ตักนะครับตำแหน่งต่อมาจะเป็นสติกเกอร์พื้นสีดำแล้วก็มีลายเส้นสีขาวตรงข้างใต้ห้องคนขับตรงส่วนด้านข้างก็จะเป็นสติกเกอร์พื้นสีดำสองตำแหน่งนะครับด้านท้ายก็จะเป็นสติกเกอร์สีเหลืองก็มีลายเส้นสีดำส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสติกเกอร์สีเงินแล้วก็มีสีเหลืองพร้อมกับลายเส้นสีดำครับโดยสำหรับที่ตักดินก็ยังมีจุดขยับด้วยนะครับโดยจุดแรกที่อยู่ด้านในสุดหมุนขึ้นกับหมุนลงและจุดต่อมานะครับก็ยังหมุนขึ้นแล้วก็หมุนลงได้และตรงส่วนที่เป็นที่ตักก็ยังเป็นแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงเช่นกัน แล้วก็ยังมีการให้ส่วนหัว Boonboomger Robo Builder มาด้วยนะครับ โดยจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเหลืองอย่างเดียวนะครับ และนอกเหนือจากที่เห็นก็จะเป็นตำแหน่งที่เราต้องติดสติกเกอร์ทั้งหมดเลยครับ ต่อมาจะเป็นบูมบูมโดเซอร์นะครับ ตำแหน่งแรกที่ติดสติกเกอร์จะเป็นสีเงินแบบเมทัลลิกและมีลายเส้นสีดำตรงบริเวณห้องคนขับนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นสติกเกอร์พื้นสีเงินแล้วก็มีลายเส้นสีดำทั้งสองด้านก็จะแปะติดเหมือนกัน ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นสติกเกอร์สีเงินแล้วก็มีลายเส้นสีดำครับ และก็ยังมีการให้ชิ้นส่วน dummy บริเวณด้านบนห้องคนขับมาด้วยนะครับ โดยที่ตำแหน่งด้านหน้าก็จะเป็นสติกเกอร์พื้นสีดำแล้วก็มีลายเส้นสีขาวที่เป็นแผ่นค่อนข้างใหญ่นะครับ และตรงห้องคนขับก็จะเป็นสติกเกอร์สีเงินเมทัลลิกแล้วก็มีลายเส้นสีดำ และทั้งสองคันนะครับก็มีส่วนล้อที่สามารถหมุนได้ ต่อมาจะเป็นบูมบูมคลาสสิกนะครับ ตำแหน่งแรกที่ต้องติดสติกเกอร์จะเป็นสีทองแบบเมทัลลิกที่ยาวจากอีกด้านจนมาถึงอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นตรงกลางส่วนนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์สีแดงเข้มแล้วก็มีลายเส้นสีดำนะครับ และสำหรับตรงส่วนด้านข้างก็จะเป็นสติกเกอร์สีดำแล้วก็มีลายเส้นสีขาวสองตำแหน่งต่อมานะครับจะเป็นสติกเกอร์สีทองเมทัลลิกตรงส่วนนี้จะยาวจนมาถึงด้านบนโดยที่ทั้งสองด้านก็จะแปะติดตำแหน่งเดียวกันครับสำหรับชิ้นส่วน dummy ที่เป็นส่วนใบดาบนะครับก็จะเป็นการติดสติกเกอร์สีแดงเข้มทั้งสองด้านเลยนะครับแล้วก็จะมีลายเส้นสีดำด้วยครับแล้วยังมีการให้ชิ้นส่วน dummy ของบูมบูมวากอนตอนเป็น Attack Mode ด้วยนะครับโดยที่ด้านในตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์สีชมพูแล้วก็มีลายเส้นสีดำและตรงตำแหน่งนี้จะเป็นสติกเกอร์สีดำแล้วก็มีลายเส้นสีขาวนะครับแล้วก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงเข้มด้วยครับคันสุดท้ายก็จะเป็นบูมบูมเรสซิ่งนะครับสองตำแหน่งแรกก็จะเป็นส่วนกันชนด้านหน้านะครับจะเป็นสติกเกอร์สีดำส่วนไฟด้านหน้าก็จะเป็นสติกเกอร์สีเงินแบบเมทัลลิกแล้วก็มีลายเส้นสีดำส่วนกระจกด้านหน้าแล้วก็ทั้งสองข้างนะครับก็จะเป็นการติดสติกเกอร์แผ่นค่อนข้างใหญ่ที่เป็นสีดำแล้วก็มีลายเส้นสีขาวครับส่วนด้านข้างก็จะเป็นสติกเกอร์พื้นสีดำแล้วก็มีลายเส้นสีขาวทั้งสองข้างครับและสำหรับส่วนหัวของ Boonboomger Robo ร่างไหนนะครับก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเงินนะครับนอกเหนือจากที่เห็นก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยครับและทั้งสองคันนะครับก็ยังมีส่วนล้อที่สามารถหมุนได้ด้วยครับต่อมาจะเป็นวิธีการนำบูมบูมคาร์ทั้งหกคันไปรวมร่างกับ Boonboomger Robo ครับโดยสำหรับตัว Boonboomger Robo นะครับเราจะต้องนำส่วนหัวแยกออกมาจากส่วนใบหน้าก่อนนะครับแล้วก็หมุนชิ้นส่วนสีขาวที่อยู่ทางด้านหลังออกมาทางด้านข้างแบบนี้นะครับหมุนส่วนคอที่เป็นสีดำส่วนนี้ให้ลงมาเป็นช่วงล่างเหมือนเดิมครับเริ่มตั้งแต่บูมบูมพาโทคาวัน Attack Mode ครับเริ่มจากการนำส่วนด้านหน้าแยกออกมาเป็นสองส่วนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราจะหมุนส่วนใบหน้าที่เก็บไว้ด้านในตรงส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกครับและสำหรับด้านในนะครับก็จะมีตำแหน่งที่ติดสติกเกอร์ตรงหนามแหลมตรงส่วนนี้จะเป็นสติกเกอร์สีเงินสองตำแหน่งนะครับตรงกลางหัวส่วนนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์สีเงินแล้วก็ตรงส่วนใบหน้าจะเป็นสติกเกอร์ครับแล้วเราก็จะใช้ร่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางข้างใต้บูมบูมพาโทคาวันนะครับมาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านในลำตัวของ Boonboomger Robo พร้อมกับหมุนชิ้นส่วนหนามส่วนนี้ลงมาทางด้านหน้าครับต่อมาจะเป็นวิธีการเปลี่ยนร่างเป็น Attack Mode ของ Boom Boom พาโทคา ทู ครับเริ่มจากการนำส่วนห้องคนขับแยกออกจากกันก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยส่วนท้ายตรงส่วนนี้ก็แยกออกมาเป็นสองส่วนครับ สำหรับห้องคนขับข้างขวานะครับเราจะหมุนลงมาให้อยู่ในแนวเดียวกันกับส่วนท้ายนะครับตามด้วยส่วนด้านหลังตรงนี้เราจะทำการหมุนนำแกนด้ามจับส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับและสำหรับตรงส่วนด้านหน้าสุดตรงส่วนนี้เราจะทำการหมุนนำปากกระบอกปืนส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกครับส่วนข้างซ้ายนะครับเราจะทำการหมุนห้องคนขับขึ้นมาอยู่ในแนวเดียวกับส่วนท้ายแล้วก็ตามด้วยการหมุนด้ามจับตรงส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยหมุนส่วนด้านหน้าเพื่อให้ปากกระบอกปืนที่เราเก็บไว้ด้านในโผล่ออกมาทางข้างนอกครับและตรงปากกระบอกปืนนะครับก็จะมีการติดสติกเกอร์สีดำด้วยนะครับส่วนด้านข้างก็จะเป็นสติกเกอร์สีทองแบบเมทัลลิกแล้วเราก็จะนำบูมบูมปาตุคาทูนะครับที่แปลงเป็นอาวุธปืนทั้งสองกระบอกมาใส่เข้ากับส่วนมือของ Boonboomger Robo ส่วนนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราทำการรวมร่างกายเป็น Boonboomger Robo Police แล้วนะครับตรงส่วนหัวจะไม่มีจุดขยับเลยนะครับเลยจะต้องใช้ชิ้นส่วนที่เป็น dummy เริ่มจากการนำส่วนหัวแยกออกมาก่อนครับแล้วก็หมุนส่วนหนามขึ้นมาทางด้านบนก่อนนะครับแล้วก็หมุนส่วนใบหน้าตามด้วยกระจกด้านหลังตรงส่วนนี้เราหมุนลงมาทางด้านล่างก็จะเห็นแกนที่ต้องมีข้อต่อติดแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วยการนำชิ้นส่วนที่เป็นข้อต่อติดกับใบหน้าแกะออกมาครับแล้วเราก็จะนำส่วนหัวที่เป็นชิ้นส่วนดัมมี่นะครับมาติดเข้ากับรูตรงกระจกด้านหลังตรงนี้ครับแล้วเราจะแกะส่วนหัวด้านบนที่เป็นส่วนหนามแหลมส่วนนี้ออกมาจากช่วงล่างนะครับแล้วก็หมุนแกนข้อต่อให้มาเป็นลักษณะใกล้เคียงกับแบบนี้แล้วใช้รูสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างใต้หัวด้านบนนะครับติดเข้ากับแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงส่วนหัวดัมมี่ครับแล้วก็นำมาติดเข้ากับส่วนลำตัวให้เป็นเหมือนเดิมครับก็จะทำให้ส่วนหัวสามารถขยับไปมาได้แล้วครับสำหรับบูมบูมโชเวลในด้าน Attack Mode ครับเริ่มจากการหมุนส่วนสีเหลืองนะครับขึ้นมาทางด้านบน เก้าสิบ องศาตามด้วยหมุนห้องคนขับส่วนนี้ออกมาทิศทางตรงกันข้ามครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วน บี ห้า นะครับโดยที่ด้านหลังตรงส่วนนี้ก็จะมีร่องสี่เหลี่ยมนะครับเราจะนำมาติดเข้ากับแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านในลำตัวของ Boonboomger Robo ครับแล้วเราก็จะใช้ร่องสี่เหลี่ยมตรงข้างใต้ชิ้นส่วนสีเหลืองนะครับมาติดเข้ากับส่วนหัวไหล่ของ Boonboomger Robo พร้อมกับหมุนส่วนหัวลงมาทางด้านหน้าครับต่อมาจะเป็นบูมบูมโดเซอร์ Attack Mode ครับเริ่มจากการหมุนที่เกลี่ยดินส่วนนี้ขึ้นมาทิศทางตรงข้ามนะครับหมุนชิ้นส่วนที่อยู่ทางด้านข้างฝั่งนี้ขึ้นมาทิศทางตรงข้ามแล้วก็ใช้แกนที่อยู่ข้างใต้ห้องคนขับส่วนนี้หมุนขึ้นมาทางด้านนอกแบบนี้นะครับแล้วใช้แกนที่อยู่ด้านในตรงส่วนนี้หมุนออกมาทางด้านข้างหลังจากนั้นก็ตามด้วยการหมุนแกนข้อต่อที่อยู่ด้านในที่เป็นด้ามจับส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกครับแล้วก็สำหรับที่เก็บด้ามจับตรงส่วนนี้นะครับก็จะมีการติดสติกเกอร์สีดำแล้วก็มีลายเส้นสีขาวแผ่นค่อนข้างใหญ่ทั้งหมดสองตำแหน่งด้วยครับสำหรับตำแหน่งที่เราจะต้องติดชิ้นส่วนดัมมี่นะครับเราจะต้องแกะชิ้นส่วนสีดำที่อยู่ทางด้านบนส่วนนี้ออกมาก่อนนะครับและหลังจากนั้นตรงชิ้นส่วนดัมมี่ก็จะมีรูให้เราเสียบติดเราจะนำชิ้นส่วนตรงนี้นะครับไปติดเข้ากับส่วนที่เราแกะออกมาเมื่อกี้นี้ได้เลยครับแล้วเราก็ใช้ด้ามจับนะครับมาใส่เข้ากับส่วนมือของ Boonboomger Robo แค่นี้ก็รวมร่างเสร็จแล้วครับหลังจากที่เรารวมร่างกายเป็น Boonboomger Robo บิลเดอร์นะครับตรงส่วนหัวจะไม่มีจุดขยับเลยนะครับแต่สำหรับตรงส่วนนี้เราจะต้องใช้ชิ้นส่วนหัวดัมมี่แทนนะครับเริ่มจากการนำส่วนหัวของ Boonboomger Robo บิลเดอร์เก็บกลับไปที่เดิมก่อนครับแล้วเราก็จะนำส่วนหัวที่เป็นดัมมี่นะครับเข้ามาใส่เข้ากับชิ้นส่วน บี ห้า ตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราติดตั้งแล้วก็จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบ ball joint ครับส่วนต่อมาจะเป็น Boom Boom Classic Attack Mode ครับเริ่มจากการแยกส่วนห้องคนขับเปิดแยกออกจากกันนะครับหมุนส่วนดาบที่อยู่ด้านในออกมาทางด้านนอกหลังจากนั้นก็ตามด้วยการหมุนแกนด้ามจับส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกครับและสำหรับวิธีการเปลี่ยนชิ้นส่วนเป็นใบดาบแบบ dummy นะครับเราจะนำชิ้นส่วนตรงบริเวณส่วนนี้แยกออกมาก่อนครับหลังจากนั้นชิ้นส่วนใบดาบที่เป็น dummy นะครับเราจะหันด้านนี้เข้าทางด้านในเราก็มาติดเข้ากับตำแหน่งเดิมได้เลยครับและส่วนด้านในนะครับเราก็ต้องติดสติกเกอร์ด้วยนะครับโดยตำแหน่งแรกก็จะเป็นพื้นสีแดงตรงส่วนด้านหน้านะครับส่วนด้านในตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์แผ่นค่อนข้างใหญ่ที่จะเป็นพื้นสีเงินแบบเมทัลลิกก็พื้นสีแดงนะครับและสำหรับตรงส่วนด้านข้างที่อยู่ทางด้านในทั้งสองข้างก็จะมีสติกเกอร์พื้นสีทองแบบเมทัลลิกด้วยครับต่อมาจะเป็น Boom Boom Racing Attack Mode ครับโดยจะเริ่มจากการแกะชิ้นส่วนที่เป็นหลังคาส่วนนี้แล้วก็หมุนออกมาทางด้านนอกนะครับใช้แกนข้อต่อที่เป็นสีดำนำส่วนหัวของ Boonboomger Robo ร่างในออกมาทางด้านนอกแล้วก็หมุนส่วนใบหน้าออกไปทางด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างโดยสำหรับใบหน้านะครับก็จะมีตำแหน่งที่ต้องติดสติกเกอร์ด้วยนะครับโดยเริ่มตั้งแต่สองตำแหน่งแรกจะเป็นสติกเกอร์พื้นสีเงินแบบเมทัลลิกก็มีสีดำด้วยนะครับตรงกลางหัวตรงส่วนนี้จะเป็นสติกเกอร์พื้นสีแดงแล้วก็มีวงกลมสีเงินแบบเมทัลลิกและตรงส่วนใบหน้าตรงส่วนนี้จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วน บี หก นะครับโดยที่ด้านหลังชิ้นส่วนนี้ก็จะมีร่องสี่เหลี่ยมเราจะนำร่องสี่เหลี่ยมตรงด้านหลังนะครับไปติดเข้าแกนที่อยู่ด้านในลำตัวของ Boonboomger Robo ครับแล้วเราก็ใช้ร่องสี่เหลี่ยมนะครับไปติดเข้ากับส่วนหัวไหล่ข้างซ้ายของ Boonboomger Robo พร้อมกับหมุนส่วนหัวลงมาครับแล้วเราก็จะใช้ด้ามจับที่เราเพิ่งหมุนออกมานะครับใส่ลงมากับมือตรงๆได้เลยครับหลังจากที่เรารวมร่างกายเป็น Boonboomger Robo ในเรียบร้อยแล้วนะครับตรงส่วนหัวก็จะไม่มีจุดขยับเลยนะครับเราเลยจะต้องใช้ชิ้นส่วน dummy นะครับโดยสำหรับขั้นตอนแรกเราจะเริ่มนำชิ้นส่วนสีดำที่ติดกับส่วนหัวออกมาก่อนครับแล้วเราก็จะหมุนชิ้นส่วนสีดำให้กลับไปที่เดิมนะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำส่วนหัว dummy ส่วนนี้เข้ามาติดตั้งกับชิ้นส่วน บี หก นะครับโดยหลังจากติดตั้งแล้วก็จะเป็นการเคลื่อนไหวที่เป็นข้อต่อ ball joint ครับและสำหรับวิธีการเปลี่ยนชิ้นส่วน dummy ของบูมบูมวากอนนะครับเริ่มจากการนำชิ้นส่วนที่เป็นประตูด้านข้างของบูมบูมวากอนแกะออกมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็นำชิ้นส่วนที่เป็น dummy ใส่เข้าไปแทนที่เดิมได้เลยครับโดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับตั้งแต่การแยกสีของชิ้นส่วนจะเป็นการทำตามสีโครงรถที่เป็นจุดเด่นของแต่ละคันแล้วก็เน้นการติดสติกเกอร์ที่เป็นรายละเอียดของแต่ละชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะแล้วก็ประกอบได้อย่างง่ายครับสำหรับลูกเล่นการเปลี่ยนร่างเป็น Attack Mode สามารถทำได้ทุกคันครับทั้งแบบนำรวมกับ Boonboomger Robo ทั้งสามร่างหรือที่เป็นแบบ custom ก็ได้ครับแต่ส่วนที่ทำหน้าที่เป็นส่วนหัวอย่างบูมบูมโชเวลกับบูมบูมเรซซิ่งหลังจากที่รวมร่างแล้วก็จะมีสัดส่วนที่แปลกเพราะส่วนหัวจะไม่ตรงกับตรงกลางลำตัวจึงต้องใช้ชิ้นส่วน dummy เข้ามาช่วยและก็ยังเป็นจุดขยับแบบ ball joint ครับหรือใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและถ้าใครชอบสไตล์การผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ